โอมพุทธังธัมมังสังฆังอุทธกังนามอันนี้บ่แม่นนามธรรมดา พระยาแทนประทานมาแต่ฟากฟ้าว่าให้เอามาหดคนใต้ลุ่มฟ้า ให้ได้ดังคำมักคำปรารถนา กูจักเสียใส่คนถึกหวานกันนา กูจักเสียใส่คนถึกยาการกำกะหาย กูจักเสียใส่คนถึกฟังหุ่นฟังห้อยกะหาย กูจักเสียใส่คนพร้อมเหลืองเป็นพยาธิกูจักเสียใส่คนเป็นคอขาดถึงคิงกะหาย กูจักเสียใส่คนเห็นล่างฟานเฮากูจักเสียใส่คนที่นกเข้าห้องกูกาวควรกะหาย กูจักเสียใส่คนเห็นงูอยู่ในบ้านกูจักเสียใส่คนเหมิดบ้านหนึ่งเขาสีแดงกะหายสาพโรคระงับสาพภัยระงับสาพเคราะห์ระงับสาพเข็นระงับ โอมพระพุทธังอุทกังกูจักเสียใส่คู่แต่งงาน คู่แต่งงานก็อายุยืนดอมกันจนเฒ่ามีลูกเต้าล้วนแต่ผู้ดี เป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้กูจักเสียใส่คนทุกข์ให้ก็เกิดเป็นคนรวย กูจักเสียใส่คุ้ยก็เป็นคุ้ยเขาแก้วกูจักเสียใส่หันค่าเปิดไม่แล้วก็มั่งมีเงินคำกูจักเสียใส่ผู้นำก็จักเป็นหลักไส้ของประเทศกูจักเสียใส่นักคาเรศก็จักเป็นเมืองหลวง กูจักเสียใส่ปวงนักเรียนก็ได้เป็นดีบ่น้อยกูจักเสียใส่ค่อยขาค่อยขาก็กลับตาเป็นนาย กูจักเสียใส่ข้าราชการผู้น้อย ก็มาเกิดเป็นใหญ่เป็นโตกูจักเสียใส่พระสังโฆและจัวน้อยก็จักเป็นพระยอดแก้ว อมอ่านแล้วด้วยบาทพระคาถาวา อุอะมุมะมุนมามหามุนมังสวาหายา